สวัสดีครับ วันนี้รีวิวไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัวนะครับของ Z เก้าร้อย ครับผม ตัวนี้เป็นแบบใสนะครับ นะครับ ดูรูปทรงนะครับ การติดตั้งด้านข้างนะครับ ก็จะมองออกประมาณนี้ ถ้าด้านท้ายนะครับ มองจากด้านท้าย จะเห็นประมาณนี้นะครับ ดูรอบๆนะครับ ซีลกันน้ำเรียบร้อยครับผม ตัวนี้รับแรงดันไฟได้ สิบสอง โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาลองดูไฟกันครับผม เดี๋ยวดูที่ไฟท้ายก่อนนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ตรงนี้ถ้าดูก็จะเห็นเป็นรูปตัว Z นะครับ ครับตัว Z ดูที่ไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกสังเกตดีๆจะเป็นเครื่องหมายกากบาทนะครับ ติดทุกดวงนะครับ เดี๋ยวดูที่ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวติดด้านข้างนี้นะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ซ้าย ขวา ตรงนี้ไฟท้ายนะครับ ติดไฟเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวดูที่ไฟเบรกนะครับ ติดปั๊มไฟเลี้ยวครับผม โอเคครับ หากสนใจยังไงเดี๋ยวจะให้ลิงก์สั่งซื้อไว้ด้านล่างนะครับ หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ